น่ารักก็เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
พี่เราก็เงียบๆแต่ฟาดเรียบใช่ไหมเอาจริงพี่แทนขอผมเลยนะขอคุยกับปาร์ตี้ได้ไหม ถ้าพี่แทนขอก็จีบไปดิก็วัดกับผมไปเลย
ขอโทษนะเธอ เดี๋ยวขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่ได้โกรธแค่จะรู้
เออเดี๋ยวซักให้
ก็กูรู้ไงว่ามึงไม่ไม่มีความสุข
มีความสุข
ไม่ใช่มึงมึงไม่มีความสุขหรอกมึง
ก็คือมันงงตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ คือตอนแรกก็อย่างที่บอกเราเราก็ตัดใจแล้ว แล้วพอมอสมาเลือกชมก็เลยแค่รู้สึกว่า หรือเขาเอ้ยตั้งใจจะเลือกเรา เดาไม่ออกอะ
คืออู๊ดได้เห็นภาพนั้นชินตาไปแล้ว ถ้าให้อู๊ดแบบไปแข่งอู๊ดไปแข่ง
โอ้ยตายแล้ว
สองคนเนี่ย เอาตรงเอ้ยเขียนสองคนได้ปะ
ผมแบบเริ่มรู้สึก ชอบเขามากกว่าก้อย อยากจะลองคุยกับเขามากขึ้น
ผมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาหน้ากล้องอะไรเขาเหมือนพยายามทำตามหน้ากล้อง แต่พอหลังกล้องมันก็
มึงจะบอกเขาเสแสร้งไหมลิฟ
ก็คือเฟซแค่หน้ากล้องอ่ะ มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าใครควรที่จะกลับก็เลยโอเคตกลงกับผู้ผู้ชายว่าให้เขากลับดีกว่า